เหรียญจักรมาลาและเหรียญจักรพรรดิมาลาต่างกันอย่างไร สวัสดีครับ ช่วงประวัติศาสตร์ที่สัมผัสได้กับพี่ Dr_Packy EP นี้ พี่จะพามาดูความแตกต่างระหว่างเหรียญจักรมาลาและเหรียญจักรพรรดิมาลากันครับ ซึ่งเมื่อวานพี่ได้ทำคลิปเหรียญจักรมาลาไป FC ก็ทักมาว่ามันต่างกับเหรียญจักรพรรดิมาลาอย่างไร อันดับแรกพี่ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเหรียญทั้งสองนี้เป็นเหรียญราชอิสริยาภรณ์บำเหน็จในราชการเหมือนกัน โดยสถาปนาขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 สถานะปัจจุบันยังพระราชทานอยู่ ถ้าเอาตามความเข้าใจง่ายก็คือ เหรียญจักรมาลา เป็นเหรียญบำเหน็จของข้าราชการทหารและตำรวจที่รับราชการมาไม่น้อยกว่า 15 ปี ส่วนเหรียญจักรพรรดิมาลา เป็นเหรียญบำเหน็จของข้าราชการพลเรือนที่รับราชการมาไม่น้อยกว่า 25 ปี ดังนั้นเหรียญทั้งสองนี้จึงได้รับฉายาว่าเหรียญดื้อ ในด้านลักษณะเหรียญจริง ในยุคปัจจุบัน ย้ำนะครับว่ายุคปัจจุบัน เพราะเหรียญในแต่ละสมัยการสร้างจะแตกต่างกัน เหรียญจักรมาลาจะอยู่ทางซ้าย จักรพรรดิมาลาจะอยู่ทางขวา ด้านหน้าจะเป็นเหรียญเงินทรงกลมรูปจักรเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างชัดเจนคือ เหรียญจักรมาลาจะเป็นรูปจุลมงกุฎประดิษฐานบนพานรองสองชั้น มีฉัตรเครื่องสูงประกอบสองข้าง ส่วนเหรียญจักรพรรดิมาลา ด้านหน้าจะเป็นรูปครุฑพ่า และมีเข็มวชิราวุธสำหรับห้อยแพรแถบ สำหรับด้านหลังเหรียญทั้งสองจะเป็นรูปช้างเหมือนกัน ต่างกันที่จักรมาลาจารึกอักษรว่า สพปมจ5 ส่วนเหรียญจักรพรรดิมาลา มีจารึกอักษรโดยรอบว่าบำเหน็จแห่งความยั่งยืนและมั่นคงในราชการ ส่วนต่างที่สังเกตได้ง่ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือแพรแถบ โดยเหรียญทั้งสองใช้แพรแถบกว้าง 3 เซนติเมตร พื้นสีแดงขอบสีเขียว มีริ้วสีเหลือง แต่เหรียญจักรมาลาจะมีริ้วสีน้ำเงินเพิ่มมา ทำให้เราสังเกตได้ว่า ถ้าแพรแถบไหนมีสีน้ำเงินแทรก เหรียญนั้นจะเป็นเหรียญจักรมาลา ทีนี้เราลองเปรียบเทียบแพรแถบย่อกันนะครับ เครื่องราชในระดับเดียวกัน ต่างกันที่เหรียญบำเหน็จในราชการ ฝั่งซ้ายมีสีน้ำเงิน เป็นแพรแถบย่อของเหรียญจักรมาลา ส่วนทางขวาจะเป็นเหรียญจักรพรรดิมาลา สำหรับการประดับจะประดับที่อกเสื้อเบื้องซ้ายเหมือนกัน อันนี้เป็นตัวอย่างการเข้าแผงเหรียญของเหรียญทั้งสองนะครับ ทางซ้ายจักรมาลา ทางขวาจักรพรรดิมาลา และสำหรับผู้หญิง จักรพรรดิมาลาจะสามารถใช้ห้อยผูกเป็นรูปแมลงปอ ประดับที่บ่าด้านซ้ายได้ กรณีที่สวมชุดสุภาพสตรีแบบไทยประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์